มาดูแก้วมณีต้นนี้กำลังสวย เมื่อก่อนเลี้ยงยากยาก แต่เดี๋ยวนี้รู้วิธีเลี้ยงแล้วไม่ยากเลย ขยายออกได้หลายต้นนะ ตรงนี้ก็เก็บรวมกันเอาไว้ เดี๋ยวจะพาดูต้น แม่ที่ ได้ต้นเล็กต้นน้อยมาขยายเป็นประจำ นี่ก็คือต้นนี้ ต้นนี้เป็นต้นแรกที่เคยได้มานะ เมื่อก่อนเกือบจะตายแล้ว ยอดก็หายไป หายไปเพราะว่ามันเน่านะคะ ก็ไม่รู้ มันเหี่ยวลงเนี่ย เหลือแต่ตอ ที่เห็นขาวๆนั่นคือมันเปื่อยนะคะ ก็เลยเอามาเลี้ยงใหม่ ก็มารู้ว่า มันเลี้ยงละน้ำระบายไม่ดี ดินแน่น ทำให้น้ำขัง เนี่ย ก็เลยตาย เอามาเปลี่ยนใหม่รอบสอง ตอนนั้นหาเปลือกมะพร้าวไม่ทันนะ ก็ใส่แต่เปลือกมะพร้าวชิ้นใหญ่ๆไป แล้วใส่ดินน้อยๆตรงกลาง ใส่ขุยมะพร้าวไปทีนี้ มาปีนี้แตกยอดออกไป2ยอดนะคะ ก่อนหน้านั้นน่ะ ที่มันเน่าแล้ว ลองรื้อดูก่อนหน้านั้นนะคะ คิดว่ามันจะตายแล้วนะคะ แต่ตอมันยังไม่ตายเลย เราก็เห็นรากมันเป็นปมๆนะคะ ก็เลยไปศึกษาหาความรู้ดู ปรากฏเขาบอกว่ามันเป็นไข่ แต่เราคิดว่ามันเป็นรากนะ ทีนี้ก็เลยเอาไข่นั่นแหละ มาวางไว้กระถางโน้นกระถางนี้ก็เกิดได้หลายกระถางเนี่ยลองคว่ำดูข้างล่างมีดินนิดหน่อย เดี๋ยวก็จะเก็บเอาเข้าไปไว้เหมือนเดิม อันนี้ยังไม่มีไข่เพราะว่ามันยังอ่อนอยู่ รากที่เกิดใหม่ก็ยังไม่ได้เป็นปม ตรงปมๆนั่นแหละ เขาเรียกว่าไข่นะคะ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง อันนี้ก็จะตัดเอาหน่อ เอาแขนงนี่แล้วจะเอาออกทั้งสองแขนงเลยวันนี้ เพื่อให้ตา เกิดตาใหม่นะคะ มันง่ายนิดเดียวนะ เพราะจริงๆแล้วได้หลายต้นมากเลย ตอนนี้มีเยอะเลยนะคะ หลายๆกระถาง วันนี้ก็จะเอาไปขยายอีก นี่ แต่ว่าวันนี้ไม่มีไข่รากยาว ยังใหม่อยู่ ยังไม่มีปม ปลายราก แต่อันนี้จะดึงเอาเลย เอาง่ายอยู่ ก็จะให้เหลือแต่ตอไว้ เอามาได้ โอ้ รากเยอะมากเลย มีรากติดด้วยนะ ก็จะเอาขุยมะพร้าวมาคลุมไว้เหมือนเดิม ขุยมะพร้าวคลุมให้เขาเกิดยอดใหม่ เพื่อเขาเลี้ยงตายอดใหม่ ตายอดเยอะอีกนะน่ะ ยังเหลือตั้งหลายตากำลังจะเกิดขึ้น เอายอดโตออกให้เขาเลี้ยงตาใหม่ขึ้นมา เอาขุยมะพร้าวคลุมไว้ เดี๋ยว ก็จะเกิดยอดมาใหม่ วางไว้ตรงนี้แหละนะคะ ตรงนี้มันมีร่มนิดหน่อยนะคะ แสงแดดเยอะๆตรงนี้ อันที่ได้ก็จะปลูกใส่กระถางเนี่ย กระถางนี้มีดิน เตรียมหมักไว้ตั้งนานแล้ว จะยังไม่มีโอกาสได้เอาออกมาปลูกวันนี้ก็จะ เอามาปลูกใส่กระถางนี่แหละ เดี๋ยวทำรูกว้างๆ เพื่อที่จะหย่อนต้นแก้วมณีลงไปได้เลยนะคะ วันนี้ไม่ได้ตัดรากออกนะคะ ถ้าท่านผู้ชมปลูกก็ลองตัดรากออกก็ได้ แต่ว่าแม่ใหญ่แอ๊กจะไม่ตัดรากออกนะคะ เนี่ย ดินให้โปร่งๆเลย ดินนี้ผสมกับเปลือกมะพร้าว ข้างล่างจะเยอะกว่า ข้างบน ข้างหน้าบนจะเป็นดินน้อยหนึ่ง เดี๋ยวจะย้ายวางไว้กับเพื่อนนี่เห็นไหมต้นเล็กเนี่ย ต้นพวกนี้ก็เอาออกมาจากในกระถางใหญ่นั่นแหละนะคะ ได้ขยายออกมาเรื่อยๆนะ เอาไปวางไว้อยู่มุมอื่นก็เยอะพอสมควร เดี๋ยววางเปลือกมะพร้าวคลุมหน้าสักหน่อยเวลารดดินจะได้ไม่กระเด็นออก ดินก็จะ อยู่ข้างล่าง อันนี้จะปลูกกระถางที่สองจะใช้ขุยมะพร้าวกระถางเนี่ยยอดที่สองเนี่ย เพราะว่าไม่มีดินดินหมดละ เอาใส่ ขุยมะพร้าวเยอะๆก็ไม่มีปัญหานะคะ อันนี้ปลูกแบบนี้เหมาะสำหรับการ ส่งออกไปขายนะคะ มันเบา ก็ติดเหมือนเดิมนะคะ เขาชอบโปร่งๆอยู่แล้วนะคะ รดน้ำให้ชุ่มชื้นตลอด อย่าให้ขาดน้ำก็ อยู่ได้โตสบายเลยแบบนี้นะคะ อันไหนมีดินก็เอาดินมา วางข้างหน้ากระถาง ก็ได้อีกสักหน่อยเปลือกมะพร้าวขุยมะพร้าวมันจะยุบลงไป แล้วก็เอาดินใส่สลับกันไปนะ เหลือดินนิดหน่อยเดี๋ยวจะเอาดินใส่ ก็ปลูกไว้พอได้ประดับบ้านค่ะ ใคร อยากได้ก็แบ่งไปบ้าง ก็มีคนมาขอเยอะอยู่นะคะ ก็เอาออกเรื่อยๆ ก็ปลูกทิ้งๆไว้ ปลูกไว้ประดับบ้านแต่ละมุมสวยดีค่ะ ลองมองดูแล้วมองดูอีกนะคะ เป็นความงามมีเสน่ห์อย่างหนึ่งกับการปลูก ต้นไม้ น่ะ ใบสวยเลย ใครชอบก็หามาปลูกได้ค่ะ ต้นแก้วมณี บางคนก็เรียกแก้วหน้าม้า บางต้นนะคะ ก็มีใบยาวใบใหญ่กว่านี้นะคะ อันนี้เป็นแก้วมณีต้นขนาดเล็กนะคะ แต่ถ้าเลี้ยงให้ดีๆนะ มีขนาดกลางได้นะคะ ยิ่งถ้ามีเสาแนบใกล้ๆเนี่ย เขาอยากดูเหมือนกับเขาจะอิงอยู่ ก็อยากจะโตขึ้น ก็อยากจะเลื้อยขึ้นอยู่นะคะ เดี๋ยวเอาผุยมะพร้าวคลุมหน้ากระถางอื่นด้วย ให้ มีความชุ่มชื้นนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยไม่ค่อยได้เน้นการปลูกน้ำ อันนี้ปลูกใหม่ก็จะรดน้ำอยู่ครั้งเดียวแล้วก็ปล่อยไว้เลย ไม่ต้อง รดน้ำมากนะ รดน้ำธรรมดา ปลูกครั้งเดียวนานๆจะใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่งนะคะ 2 สัปดาห์เดือนละ2 ครั้ง ปุ๋ยก็ส่วนมากที่บ้านนี่จะเป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกนะคะ บางครั้งก็จะละลายน้ำ บางครั้งก็จะตักใส่ทีละนิดทีละนิดโรยตามหน้ากระถางนี่แหละ ไม่ต้องใส่เยอะใส่เยอะมันจะเค็มนะคะ หน้าฝนก็ไม่ต้องเน้นน้ำมาก เพราะว่า
ถ้าเราลดน้ำมากนะคะ มันจะทำให้ ต้นไม้ไม่ชอบน้ำ ดินมันชื้นมาก รากมันจะเน่านะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรดมาก วันนี้ก็คงจะ เอาเรื่องของแก้วมณีมาให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดชอบก็ฝาก กดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ รอชมคลิปใหม่ต่อไปนะคะ เดี๋ยววันหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นรอชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ